อยากเห็น โอ้
สีสวยมากเลยค่ะ
มันประทับใจตอนที่เราเป็นเด็กคือข้างในนี่แหละแล้วก็ให้เมียแม่ไปถามเขาหน่อย ว่าเขาขายยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาทำไหมอะไรเงี้ย รถเนี่ยไม่ได้แตะไม่อะไรเลย พอนี่แหละ เดี๋ยวผมจะทำให้พี่ให้ดีที่สุดเขาบอกเงี้ย เหมือนเขาจะแบบเรารู้สึกว่าการที่ได้คนทำงานแล้วเขามีความสุขกับการทำงานของเขาเนี่ยไม่รู้สึกว่าเอ้ยมันงานทำให้มันผ่านๆนะอะไรเงี้ยมันเหมือนเขาแบบ เขามีความสุขกับการทำงานของเขาอะ เวลาเรามาอู่ ที่นี่เราจะรู้สึกว่าโอ้พี่คือเขาจะเหมือนเอาภูกันเนี่ยวาด คือเหมือนการระบายสีเหมือนการ ทำให้มันเป็น เหมือนจิตรกรเนี่ยเหมือนอะไรประมาณนั้นนะเรามองเห็นอารมณ์ของช่างที่เขาทำให้รถเราอะเรารู้สึกภูมิใจตรงนี้แหละ
ศูนย์สีทรัพย์ทวีสุรินทร์ก็จะเป็นอู่ที่รับงาน ระดับบนนะครับเป็นงานที่พรีเมียมจริงๆที่ลูกค้าต้องการความสุดยอดจริงๆก็ยินดีให้บริการในทุกประกันภัยด้วยซ้ำนะครับขั้นตอนการทำงานของที่นกแก้วให้มา10หรือ11ขั้นตอนทำครบทุกขั้นตอนนะครับส่วนคุณภาพหลังการซ่อมในหมวดของประกันภัยก็1ปี หลังจากซ่อมเสร็จนะครับในหมวด
ตัวนี้ชิ้นงานตัวนี้ให้เป็นโบแดงไปเลยขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไปแล้วครับ